Hi what's up man กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผม Miw Gaming นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเล่นโหมดซอมบี้นะผม เป็นโหมดที่หายไปเมื่อหลายซีซั่นที่แล้ว แล้วกลับมาใหม่อีกรอบนึงนะครับ เป็นโหมดที่ผมชอบมากเลย ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอพามันไปดูนี่ก่อนนะครับผม ครับ skill ใหม่ ผมได้ skill นี้มาปืนกล เดี๋ยวผมจะเอาปืนกลนะครับไปยิงบอส เอาให้ตูดพุนไปเลย แน่นอน ครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับผม Let's go มาครับผมมาละ
You'd hardly know to look at it now, but our best intel says it was a secret research institute. The previous investigation team was lost.
เดี๋ยวเราต้อง ยิงซอมบี้นะผม
Do not be caught.
ยิงซอมบี้เราจะได้เงินมานะครับ เราก็จะเอาเงินนะครับไปปลดล็อกประตูนะครับผม แล้วก็เอาไปซื้อเกราะกับของแต่งปืนได้ เอาไปซื้อปืนกลได้ครับ ตอนนี้ผมจะไม่ซื้ออะไรนะครับผม ผมจะเล่นปืนกลก่อน แล้วค่อยไปซื้อปืนกลรัวๆทีเดียว เราจะเปิดตัวด้วยครับ
Unsurprisingly, there are many places in this research institute to explore.
ครับเราจะเอาเงินเนี่ยครับที่ได้จากการยิงซอมบี้
Use caution when entering new areas, and bring me back all the delicious intel you can find.
มาเปิดประตูนะครับผม แต่ละประตูคือมีราคาไม่เหมือนกัน
Supplies are damaged. Keep your eyes peeled for new ones while exploring.
Changing mag. Cover me.
หาซอมบี้ไม่เจอ ไหนว่า อ๋อจะรอรอบที่สามครับผม รอบที่สองจบไปแล้ว อยู่ข้างบน
There are some impressive weapons in this box. It will switch to a different location after a few draws. Not to worry. Just follow the beams of light to find its new location.
อ๋ออยู่นี่
Reloading.
จัดไปยิงให้หมด โอ้ยิงมันมาครับซอมบี้
Reloading. Cover me.
เนี่ยผมจะมาเฟิร์ปืน
The advanced team deployed this device to provide you with all the deadly little knickknacks your sick, twisted heart could desire.
เนี่ยผม กล่องเฟิร์ปืน อยู่ชั้นล่างนะผมกล่องเป็น แบบเป็นตู้บุญเติมมา นะผมจะเอาดีครับ เอานี่เลย เอา chopper แล้วผม รัวสุดละ ไอ้บอสส้มตีแรงมากผมระวังเลยครับ โคตรแรงอ่ะ ตบทีเลือดเกือบเลือดหายหมดเลย แตกไฟหอกหัก นี่ อุ้ยแฝงดรอป
Reloading. Cover me.
แฝงดรอปเฉย เครื่องร้อนนะผม
Changing mag. Cover me.
Oh, what is that enchanting light coming from that meteorite? I must have it!
โอเคเดี๋ยว รอรอบที่5นะผมรอบ
I mean,
ที่4 จบไปละ
go take a closer look, but do be careful.
อีรอบนี้ผมจะเล่น chopper กับ CRG นะผม ZRG นี่แหละครับ ผมเลือก CRG มันคล่องปากกว่า เลยนะเนี่ยคือ sniper เพราะว่าแรงสุดละ อย่าเอาไปยิงเจ้าหัวกับบาลบอล มีบันเทิงแน่งานนี้ reload รอไว้ก่อนลงหน้า
Incandescent creatures, like balls of fire, but their movements suggest
เนี่ยบอกให้กำจัด ghost เหรอ
sentience.
ghost fire
Approach them, but maybe do so cautiously.
ผีไฟเหรอเออดูไว้ตัวสีทองวะเนี่ยอ๋อนั่นไงครับเห็นแล้ว แตกหนึ่ง
Do you think those creatures are somehow linked to the glowing meteorite?
ครับแตกแล้ว
So pretty! I digress. This investigation clearly needs to be approached with great care.
ครับ ได้ตังค์แล้วครับไปเฟอร์ sniper ต่อ ดีกว่า ไม่อยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น นี่ผม CRG ซื้อเกาะด้วย นี่อะไรอ่ะโอ้ยหมา หมาบ้า นี่ครับยิงให้มันเลยครับ นี่ครับแตก ขอ reload ก่อนเลยหนุ่ม ใจเย็น นี่ครับขอ reload ก่อนเลย แตก ครับโหยิงหมามันมากครับผม นี่ครับไล่กัดเพื่อนแล้วก็ยิงตูดมัน ใช่ป่ะเดี๋ยวรอรอบที่6ต่อครับผม ซื้อเกาะ2ก่อน อุ้ย มาได้ไงวะเนี่ย
Watch your steps. There are traps around here. They're old, but that won't stop them from relieving you of a few limbs. And then where would you be, hmm? On the ground, bleeding out, that's it.
โอ้โห
Reloading. Cover me.
แตก
Changing mag. Cover me. Reloading. Cover me.
มันปีนหน้าต่างไปไหมครับผม
Changing mag. Cover me.
ยังไม่ได้ลองใช้ CRG เลย เดี๋ยวลองมาดีกว่า มาครับรอบที่7มาละ โอ้ยผีนี่
Reloading.
โอ้โหมาดิขอให้มาให้หมดเลย กาดให้ยับ ตั้งปืนกลดีกว่า เสียงช็อตอะไรไม่รู้ กาดให้ยับเลยครับ ครับ ต่อไปรอบสุดท้ายครับผม จบรอบที่8นี่คือแบบเจอบอสเลยนะผม เดี๋ยวพาไปยิงบอสกัน อุ้ย นี่นี่ว่ะ ไอตัวนี้มันวาร์ปได้นะผม ไอตัวฟ้าเนี่ย เนี่ย มันหายไปเนี่ย มันวาร์ปได้
Changing mag.
โอ้โห เต็มเลย โคตรมันบอกเลย มันเพลินจัด ทุบยันนู่น
Can you feel that?
ครับ
Energy is building.
บอสมาครับรอบนี้ เต็มตัวเลย
A battle of epic proportions is brewing. Keep your wits about you and be ready for anything.
บันเทิง แน่ อัพเกาะก่อน ตั้งเลยเยอะ ซื้อกระสุนด้วย
What is going on where you are? I can't locate you on the map.
นี่ผมเรามาเจอบอสแล้วครับผม นี่ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งบอส โอ้มาแล้วครับ แมงป่อง ส่งกลิ่นปากใส่ด้วยครับ เฮ้ยเตะ
How did you get here? Was there a speed distortion? Fine point. You appear to have encountered the ultimate incarnation of these creatures. You cannot escape this distortion.
ยับให้ยับให้ยับเลย
Perhaps try something with ein bisschen more oomph to get through that shell. Maybe a launcher. Or you could just chip away all day. You do you.
ตั้งมึงก่อนครับผม ยับ ให้มันช่วยยิงบอส ยับสเต็ปใหม่นะผม เดินยิงถอยหลังนะครับ บอสตีเราไม่โดนอ้าวมันตีนั่นแตก งานเข้าแล้ว ตีป้อมปืนแตกเฉย ยับ ยิงตูดครับผมตูดคุณแน่ ยิงตูดครับยิงตูดเลย นี่ครับโห125ป่ะวะ นี่ครับอุ้ยหลับ1,200 1,600อุ้ยแรงครับ นี่ครับ ต่อไปเลย มันโคตรมันนะผม
Perhaps try something with ein bisschen more oomph. Perhaps try something with ein bisschen more oomph to get through that shell. Maybe a launcher. Or you could just chip away all day. You do you.
Changing mag. Cover me.
ครับ600ถ้ายิงตรงปากมันนะผมมันจะกลายเป็น1,200ไอ้ที่มันอ้าปากนะ เมื่อมันอ้าปากรับกระสุนนะผม
Changing mag.
เนี่ยมาครับ เนี่ยครับถ้าด้านข้างประมาณ600เนี่ยแบบตรงหัวกับปากมันนะครับมันจะ1,600นี่ครับ1,600 600
Reloading.
พอบอสมีเลือดเป็นประมาณหมื่นแน่เลยสองครับ โอ้โห ยุบทีนิดเดียว เออ ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
Perhaps try something with ein bisschen more oomph to get through that shell.
เดินโคตรเร็ว
Maybe a launcher.
อุ้ยแปลงร่าง
Or you could just chip away all day. You do you.
แปลงร่างเป็นแมงป่อง
Reloading. Cover me.
นะครับจำกัดลูกฝุ่นก่อน อุ้ยตอนห่างไฟด้วย นี่อะไรอ่ะ พิษมันแน่เลย ครับ
Changing mag.
ยิงอย่างมันครับ ผม
Cover me.
ครับแบบยิงปากมันนะผมมันอ้าปากรับกระสุนนะเฮ้ย โอ้โห อันติมันเฉย
Changing mag.
ถอยก่อนไปเลยเพื่อน ครับ มันอ้าปากรับกระสุน อุ้ย 4,000 อุ้ยถอยก่อนโอ้โหก็แตก ใจเย็น
Reloading. Cover me.
มุดดิวหาเพื่อน
Reloading.
จริง ลูกสมุนมาไล่ตบเพื่อนอยู่ นะครับ damage ขึ้นรัวๆครับงานนี้ เอ้ยไปเติมกระสุนก่อน เฮ้ย อ๋อเพื่อน นี่ครับ 4,000 6,000 เป็นมุดดินเฉย ครับเรียบร้อย damage รัวๆ
Cover me.
ยิงเหมือนไม่ระคายเคืองผิวมาเลย เอ็มทำอะไรวะน่ะ เกือบ
Changing mag. Cover me.
ครับใกล้ครับใกล้ตายละ เหลือประมาณกี่ร้อยไม่รู้ผม
Cover me.
<laughs> โคตรเยอะ ปากครับ ปากมัน55ไป damage อุ้ย ตีโคตรแรง sniper ไม่ได้ดีกว่า ยิงไป ใกล้ครับใกล้ตายแล้ว ใกล้แล้วสวย ไปตาย เรียบร้อยฮะ victory ชนะผม โอเคผมเป็นไงบ้างครับโหมดซอมบี้ ถ้าเกิดเพื่อนชอบก็มาเล่นได้นะผมโหมดนี้ โหมดที่หายไปมาหลายซีซั่นที่แล้วแล้วกลับมาอีกรอบหนึ่งครับผม เนี่ยมันมาก ยิงบอสที่แบบสะใจจัดเลย นะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะผมเดี๋ยวรอบหน้าผมจะมารีวิวแล้วต่อก็ติดตามรับชมนะครับ บ๊ายบายครับเพื่อน จุ๊บๆ